มาละ Hello everybody สวัสดีป้องไปครั้งนี้กับน้องผึ้งน้อยคิ้วแตกนะคะพี่น้องคะเมื่อนี้จะ พา ทีมงานนะคะ ขี่เราบันเทิงศิลป์ค่ะ จะไป ดูไปชมชุดโชว์นะคะ วันนี้ คณะนี้อีแม่เราต้มยังหัน เอายัง เขาบอกให้มึงเอาไปได้หรอเอาเถอะอีแม่ต้มยังนี่
ต้มตอก
ต้มตอก
ต้องเก็บขยะเด้ครับต้องเก็บอีพอแล้วมาเก็บเด้
เจียว่าจะหามาได้ป่ะสัน จะไปดูชุดนะคะ วันนี้ก็คือจะ ข่าวเราไปว่าไปดูชุดแบบว่ามาสลับทำโชว์ทำอย่างโบคีหินกับพัฒนานันสร้างกับไปบ่แล้วจักยานขวกอะไร สร้างบ่ว่าฝนตกหลายมือหลายมือนี่กันแงะแงะอยู่เมื่อคืนเมื่อเช้านี่กันแงะแงะ
สั่งแล้วเหรอจ๊ะเพิ่นขาสั่งซื้อต่อไปมาเฮ็ดพื้น
อ๋ออันนี้เสร็จแล้ว
เขาจะมาขัด
เหลือทำขัดเหลือขัดพื้น
แล้วก็ฉาบ
เหลือขัดพื้นเมื่อไหร่ก็พันเก็บของพันมันพันเหลียวเด้อค่ะนี่เด้อ
ละแนงนะเพิ่นกำลัง
ตีจะตีระแนงสิมาจะมาฉาบอันนี้ แล้วก็จะคัดพื้นครัวนะคะ จะยกพื้นครัวขึ้นอีกนะคะ จะทำหลายอย่างให้มันดู แจ่มแจ้งจะพานักร้องแก่ไปดูชุดด้วยนะคะ
เราไปเปิดไฟบนนี้มัน
เปิดไฟครัวไปเด้อกีเปิดไฟครัวกับไฟหนาวหนาบ้านไปเนี่ย
กระเป๋าบ่เห็นเลย
กระเป๋าหยัง
กระเป๋าสะพาย
อันแปะๆนะบอก ฉันเอาถิ่มลงสางแล้วว่าฉันเก็บมาสิดีๆฉันเก็บใส่ถังขยะเหรอได
เอาพี่เหี้ย
อ่ะนักร้องจะได้มาผู้ใหญ่แต่สู คุณนะพี่น้องบนนักร้องเขาจะได้หุ่นปุ๊บ นักร้อง นักร้องที่หมูน้อยทีมอันทีมหุ่นเท่างัวน้อยค่ะ อย่ามาอ้วเสบานนะ คำแล้วพี่น้องมันขืมฝนอุ้ยบงป่าบ่อนสูไปแต่ ประเดี๋ยวมันสิญานะคะนักร้องหนุ่มคนใหม่ก็มารอบนรถแล้วนะคะ
ไม่ใช่นักร้องนุ่ม
เอานักร้องหนุ่มเนาะเมื่อนักเขาให้รอเป็นผู้ชายจะได้ไปแต่งหญิงเนาะเขาได้สิแจ้งจับเนาะ ไปเบิ้งสุดอันนักร้องนะคะไปเบิ้งสุดแดนเซอร์นะคะ มันจังบ่เปียง
ไปฟังพุ่น
เอาของก่อนเดี๋ยวเอาอีก
ก็บอกอีตัวดีทำไมนะอีซินดีนั่น
อะไรก็ไม่รู้เนาะ
เออมันไปน้ำกัน
เออไปน้ำกันเนี่ยมันจังบ่เหงาซิลิ้นลิ้นลิ้นน้ำให้มันพร้อมเด้อตาเข่าใส่ไว้ให้มันนำนะคะพี่น้อง ต้องเป็นห่วงหมานะคะ โบอีผ่าเมื่อยมากปานนี้ยังพกแก้วพกอันนี้มานำอยู่ ยับมาเขามาคือนั่นน่ะละหันล็อกไว้ล็อกไว้อีคลิปปอล็อกไว้ล็อกประตูไว้ ล็อกไว้
ล็อกเมย์ของเจ้าอยู่
เอาตี เปิดแต่ในทางกูตี นักร้องเป็นตะปูใหญ่ๆผลทอเฮียนทอสั้น ใหญ่ทอเฮียนทอ
เปิดแล้วนั้นล็อกมาทันแล้ว
หมอลำ หมอลำ
เอา
หมอลำคู่ผัวคู่เมียนะคะคนหนึ่งเป็น
แค่ไม่ผ่านคิวหรอ
หมอลำเป็นกะหรี่
ผ่านคิวแล้ว
เสื้อผู้ใด
ชุดเจ้าแหละ
ชุดมึง
ชุดตัวไหน
สีชมพู
นี่ นั่งกองกันเอาตัดคลิปกันตัดคลิปพนักงานค่ะ พนักงานสิพาไปเก็บเห็ดมืออื่น
เก็บเห็ดอีแล้วเก็บเห็ดอีแล้วมือจนว่ามือซื้อๆบ่ได้เก็บเห็ดกูก็งง
งานก็บอก เอาเราก็ไปดูชุดแล้วก็ไปดูชุดที่จะมาทำโชว์ง่ายดูชุดโชว์นะคะคุณแต่ว่าคุณจะอาศัยไม่ได้ก็เลยไม่ได้เอามาให้นะคะ
อ่ะ
สูตรมันหน่อยค่ะจะอาใหญ่โพด
มันลายจริงๆเนาะ
เป็นบอ หลังจากได้ไปดูชุดมาชุดรอบนี้เป็นยังไงคุณเจอาคะรอบนี้เราทุ่มสุดตัวไหมคะ
โอ้ก็งานแหละ
ทุ่มสุดตัวรถเจอาจะได้เอาจำไหมพี่น้องเอ้ยเอารถเจอาจำได้เพื่อจะเฮ็ดโชว์นี่เด้ รถรูปไปเกือบ200,000รอบนี้ พอเบิกมาจะสมไป100,000
เออ
นะคะซอส้มมันเพิ่นจะให้อันเบิกเงินทำโชว์200,000บอกเขาจะได้ เอาขึ้นจะหูบดีเราลังเดือมาหาวัน ประธานท่วงนี่ฮะนะอยู่โคราชผมก็ได้ยิน คันว่าสิใส่นี่นี่ สิก็ได้ยินเด้ เอา หีแม่มึง จะได้แห่ๆอยู่ หลาน
ลูกสาวฉัน
ใส่อีแมบ แมบบ่ได้แม่มึงคักเรากดโอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกล้อง
ปากกับเบิร์เบอร์ได้ไผเอาปากเบอร์ได้ไผเอา
ว้า
แต่พอมันได้ดิมันบอก เออหีแม่มึงเลย ยังมาดังแมบเลยเอา
กลัวกลัว
คนอะไรมาดังแมบจังเลยลูกนี่
Happy birthday
ปากมันคือเบิร์ดปากมันเบิร์ดได้ไผเอา
มันดูด ไม่พอ
ฮะ
มันดูด
แต่มันดูดอันนั้นแล้วว่าแขวมันจะสวก
อย่าเพิ่ง to you
ก็ได้ไปจัดแขวคือแม่มั้งบัดนี้
Happy birthday
อันที่เป็นอันดูดนมนะใช่ไหม
เออ
เป็นหัวฉุกมันเป็น
เนี่ยมันจะสวก
ไม่ได้หน่อยปากแปะอะไร
เปะอะไรนี่เบิ่งปากมันจดบ่เปะปากมันเบอ นี่ปากเบอได้แม่มันนั่น รอบดึกเริ่มหิวข้าวแล้วอ่ะทุกคน หาพาเข้ามาจะกินปลาเผาน่าจะเป็นปลาเผาพี่น้องอันนี้ น่าจะเป็นปลาเผา ของพี่สาวน้องพึ่งเองนะจ๊ะอยู่บ้านนะจ๊ะ เข้าครัวก่อนทุกคนค่ะหาพระเขาแจ้งพระเขาหิวเขา รอบดึก เขากินไปเลยสิคะไม่อ้วนหรอก นี่เตรียมไป ถ้วยกระลองน้อยใช่พี่ซ้ายโอ้นี่ดิห้าตามมันนี่ มีถ้วยมีอะไรนะทุกคนนี่เบิ่ง จัดแจงพี่น้องพี่น้องหิวน้ำรอบเด็กเนาะ แต่วนะแนวแนว เขียนฝนเล่นห้ำหัวอยู่นี่ เนี่ยเขียนคือกาแฟ ถ้าพูดอะไรที่แตกเพราะปานนั้นนะกาแฟแล้วกะแยกกากโอ้น่าแยกกากกาแฟป่ะ โอ้ยคุณ ซื้อมาจะซื้อเพราะมันคือ มีปลาดุกด้วยนะทุกคน ไปเด็กข้างบนก็ได้เนี่ย ไหนพี่น้อง อยู่บ้านอยู่ซองโอ้ยนี่มาหน่อยมาหน่อยไปกินบ้าน ขอบคุณคุณแม่นะคะยอละไม ขอบคุณคุณละไมนะคะทุกคนค่ะ อีแม่หัวเพิ่งบอกแม่ว่าเพิ่งอยาก นะคะเครือมาน้อยเป็นสมุนไพรอีสานคล้ายๆกับเครือยะนาง แม่อันมาเพิ่งว่าเพิ่งอยาก อีแม่มันกันยองยะนางไปให้โอ้ยอันเครือมาน้อยไปให้เพิ่งเนาะ แปลว่าเป็นอาหารแบบพื้นบ้านนะคะเป็นกินแบบเป็นวิลิตเย็นนะคะ มันอร่อย เป็นร้อนในเป็น อย่างไรอย่างกินอะไรพี่น้องมันเป็นสมุนไพรสมุนไพรไทยสมุนไพรอีสานบ้านเฮา บางพื้นที่หากินยากแล้วนะพี่น้องเพราะว่า ทางป่าทางนั้นทางนี้ออกเนาะมีส่วนต้นอย่าง แต่อยู่นี่คือ บ้านผมยังอุดมสมบูรณ์อยู่
แค่ยังอ่ะ
หาที่
ไทยกินไทยยังแล้ว
ยังบ้านแล้วไง
คนเงียว
ย่อนะคือในเดือปอน ปลาน่ะ เอาปลาเผาขึ้นมาเลยนะ
แล้วทำไมไม่เอาขึ้นไปอ่ะ
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปดู เหลือพันแล้วตั้งสิปีด
ไม่ใช่เหรอ
ลงมาหยังมานั่มบอก
บัวปวด เอาวนเอารองเท้าหนังลง
พูดดิ
มึงมานั่งคนเดียวมึงเป็นกู
ย่านหยัง พี่ตาดอกบอก ว่าทำไมย่านหยังคะ
ถ้าเกิดผู้หลายคน ไอ้คนเดียว
อ๋อมันก็ใส่พูละคู่เท่านั้นแหละพูดได้พูดได้จะมาหกคู่ดอกใส่เกิดมันตะทึกรถก็ได้ ไม่สองกินนึงเนาะ ไม่ได้เกิดได้เงินเจ้าของอะไร
เอาขนาดดีอย่างอย่างเลย เอามึงเอาหยังกิน
มาหน่อย
เอามึงคือบ่ให้เอ็มกินน้ำเนี้ย
มันไม่ซื้อมันไม่รสชาติไอ้เมียไดสันจืดๆฉันกินบ่ได้ได้สะ
ก็สิใส่น้ำปลาใส่ปลาแดกได้บ่
มันรสเค็มกินรสเค็มบ่ได้ได้สะ มันไม่รสชาติอย่างเลยเด้
ไอเอ็มอยากก็มึงแหม
เอาขึ้นไปชิเมืองมันไม่รสชาติอย่างเลยเด้
ปรุงตัว
<laughs> มันกินไม่ได้ไง
ก็กินแม่งโลดมึงตายแล้วก็แล้วเนาะ
ก็ยังมากเผ็ดๆเข้มๆสิแม่ฉันแห้งมาก
เอ็มมันอยากกินมาหน่อยไหม
มันจืดๆรสชาติจืดจืดพี่น้อง
มึงอุตส่าห์ว่าอยากกินมัน
คุณละไมคือไถ่ขอบคุณคุณละไมนะคะบ้านเขายังมีอยู่ในบางมือเดียวว่ามีแล้วนะพี่น้องคะเพราะมันเพิ่นทางปลาออก มันก็เลยแบบจะไม่ค่อยมีเครือมันนะมันเป็นเครือ
เอามันก็เป็นก้อนดีเลยจ้ะ
อีเมคันเนาะมันเป็นวุ้นดีอย่างนี้
มันใส่บอกหอยบ่เนี่ย
บัวเพื่อนเราใส่แบบกับเครือบอกทัวธรรมดา
อืม
บอกเราวังออกไปนี่ว่าวังสิทุ่มนึง แล้วก็เลยเฮ็ดให้พี่น้อง ก็คืองานเถอะ ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะจะคือบอกจะมานั่งอย่างนี้นะแม่มานั่งน้ำอย่าง ผู้ให้มันจะมาอยากทายน้ำมู มันอยากนั่งเฝ้าเด้อ ไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ดอนอันนี้ไปปัดไอกินเพิ่นสีดาได้ประเทศว่ามันบ่แซ่บ ไอเอ็มกินรสเดียวกันกับหนูเรื่องกินรสนัว
โอ้ยกูว่าสิไปเอานี่มึงอยู่เป็นหมู่กูนะ
ยันพี่หลอกบอก
ว่ากูอยาก
ว่าจะสิมายันอย่างมันเจะของกระหลอกไปประสันพุ่น
พี่หลอกอยากคนแหม
ไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะนะผมไปร่วมกินพี่น้องมันดึกนิดนึงนะคะวันนี้ ไปแล้วค่ะ
มันมาเป็นหมู่กูนะ
โอ้ย จะมายันคือตายเถอะดอก